โอ้มาแล้วมาแล้ว ร้องสดไว้รอบนี้ ว้าว โอ้โหลูกแพรอุ้ยลูกแพรสวยมาก โอ้ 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 โอ้โหดนตรีก็เล่นสดอ่ะโอ้ โอ้สวยทุกคนเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห หุยอายอนโอ้อายอนสวยมาก อืม โอ้ทำแบบนี้แบบ ไม่ไว้หน้าวงอื่นเลยอ่ะ โอ้ แรปสดครับแรปสด โอ้ ปุ๊บปุ๊บพาว โอ้ โอ้ ชิ อายอนแบบ หน้าสวยเกินคาด ฮ่าฮ่าฮ่า ประทับใจ ทุกคนแบบ สวยขึ้น 3,000% อ่ะ ชิดชิด เยี่ยมมากครับทุกคน โอ้ ผมเห็นอายอนลุคนี้ผมนึกถึงเจนนี่แบล็คพิงค์เลย
Baby, I'm a monster.
โอ้ เฮ้ยเอมี่ Let's go. โอ้ย โอ้ ผมตายตาหลับแล้ว